สวัสดีครับ วันนี้มีข่าวมาแจ้งเล็กน้อยนะครับผม ช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้ทำคลิปลงนะครับเพราะเจอกระแสดราม่าเรื่องที่ว่าผมลง ขาวชาติพยัคฆ์ชนชนะล่าสุดแล้วมัน
เอ็นตัว
มีเลือดมีไรนะครับ บางที มุมมองคนมันต่างกันนะครับก็มองว่าเป็นการทารุณกรรมสัตว์นะครับ น่าสงสาร ปานนั้นปานนี้นะครับ ผมก็สงสารเหมือนกันนะครับ แต่ว่า เราจำเป็นต้องชนนะครับ เพราะว่า เราก็ดูแลวัวเต็มที่ดูแลทุกอย่างถึงเจ็บก็ดูแลครับ วัวชนเกิดมาเพื่อชน
เป็นนาทีนะ
มันเป็นกงกรรมกงเกวียนไอ้นั่นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ แต่ผมไม่มีเจตนาที่จะทำร้ายสัตว์เลยนะครับ วัวชนมันชนกันเตรียมแพ้ชนะเนี่ยครับแต่ว่ามันสู้ไม่ได้มันก็วิ่งนี่ครับ ไม่ใช่ว่าเราชนกันถึงตายนะครับ ฝากคนที่ว่า มุมมองต่างกับผมด้วยนะครับใกล้ที่มุมมองเดียวกันก็คือเอาไม่ว่ากันนะครับผมคนที่มุมมองต่างก็คือ คนละมุมมองคนละรูปแบบอย่าว่าผมทรมานสัตว์นะครับผมไม่มีเจตนาที่จะทรมานสัตว์ เลยนะครับ
มาเน่น
คือ มันเป็นวิถีชาวใต้นะครับที่ว่า
ไม่เป็นชื่อเลยถึงมันไม่ไอ้นั้น
ผมชอบผมรักในด้านนี้ ผมไม่มีทางเลือกมากนะครับ คือเรามาในด้านนี้เราก็ชอบในด้านนี้เราก็ทำในด้านนี้ ชาติหน้าเป็นเหมือนเปื้อจังมันครับผมมีเกิดเป็นวัวเป็นควายกลับมาจนก็ไม่ปลื้อครับแต่ว่าก็อย่างเดียวอย่าดราม่านะครับผมทำคลิปเพื่อความสนุกครับผม
เนี่ยช่วงนาทีเดียว ช่วงนาทีเดียว